ถึงช่วงของอร่อยติดปากของเราวันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาพี่เอ๋ยแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ เออ
ไปทานปาท่องโก๋
หิวมากจริงเหรอของโปรดเลยนะ
หิวใช่ไหม ของโปรดใช่ไหมแต่จะบอกแบบนี้ค่ะว่าปาท่องโก๋ทั่วไปเนี่ยก็คือเหมือนแบบเป็นแป้งแล้วก็เอาไปจิ้มนมจิ้มสังขยาทั่วไป่ใช่ไหมแต่ร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเขาบอกว่าปาท่องโก๋เขาเนี่ยใส่ไส้ด้วยเป็นไส้กรอก
เออ เออใช จริงเหรอเออ
แปลกๆอยู่นะแต่เขาบอกว่าอร่อยมากหน้าตาจะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปที่ร้านโกหลังตลาดค่ะซึ่งตั้งอยู่ที่ตลาดเจ้าพรหมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเขาบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในจังหวัดอยุธยาที่มีขายแล้วก็ลูกค้าหลายคนที่ได้ลองเนี่ยโอ้โหติดอกติดใจเหลือเกินนะคะเพราะว่าแป้งเนี่ยบางกรอบนอกนุ่มในเลยทีเดียว
อืม
รสชาติก็อร่อยไม่เหมือนใครกินเข้าไปชิ้นเดียวเท่านั้นแหละ
รู้เรื่องเออ
อร่อยเลยติดใจนะคะรู้เรื่องเลยทีเดียวเขาบอกว่าเนี่ยเปิดขายมานานกว่า3 ปีแล้วนะคะแล้วก็กลายเป็นที่ขึ้นชื่อใครมาช้านี่อดนะจ๊ะอ่ะพี่ปาดไปอีกแล้ว
อ่ะ ไปอีกแล้ว <chuckles>
นะคะ
ไปอีกแล้วว่าเออ
ดูฟินๆให้เรามาแบบยั่วๆอีกแล้วนะคะพี่ปัดขาโดยเจ้าของร้านค่ะก็คือคุณณัฐนิชาพลีบัตรนะคะหรือพี่ซาฟินะนั่นเองค่ะเล่าถึงจุดเริ่มต้นในการทำปาท่องโก๋ไส้กรอกอะค่ะเขาบอกว่าเดิมทีเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ขายปาท่องโก๋อยู่แล้วแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็มาบ่นว่าอยากจะกินปาท่องโก๋แบบมีไส้บ้างเป็นไส้กรอกเนี่ยทำได้ไหมอะไรอย่างงี้ปรากฏว่าคุณพี่เขาก็อ่ะลองทำดูขอมาจัดให้เลยจ้ะ
เออ จัดให้เหรอ เออ
ปรากฏว่าพอทำปุ๊บรสชาติโอ้โหอร่อยเลยทีเดียวนะคะไม่อมน้ำมันใครทานก็ติดอกติดใจแต่กว่าจะสำเร็จได้มาแบบที่ติดใจขนาดนี้นะคะก็บอกว่าก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนั่นแหละเพราะแป้งปาท่องโก๋เนี่ยที่เอามาพันไส้กรอกเนี่ยต้องได้สัดส่วนพอดีนะ
อืม
ไม่เหลวหรือว่าไม่แข็งจ่นเกินไปก็คือทำให้มันดูแบบเหมาะสมสมส่วนอร่อยแบบนี้และที่สำคัญเขาบอกว่าอุณหภูมิก็มีผลต่อแป้งด้วยถ้าพันแป้งหนาไปแป้งก็จะไม่สุกแต่ถ้าถามว่าอร่อยแค่ไหนพี่ซาฟินะบอกว่ามาลองชิมด้วยตัวเองเลยดีกว่าไม่บอกเดี๋ยวพูดไปจะหาว่าโม้
ใช เออ แหม ถ่อมตัวอะไรอย่างงี้
ถ่อมตัวนิดนึงนะคะแต่ทีนี้คุณพี่เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะมาตั้งร้านขายตั้งแต่
<chuckles>
5:30เลยค่ะพี่เอ๋ยโหเช้ามากนะ
โอ้โอ้เช้าเชียร์
บางวันเนี่ยทอดขายถึง7 โมงของก็หมดเกลี้ยงแล้ว
โอ้แป๊บเดียวเองอ่ะ
แป๊บเดียวเองนะ 5:30ถึง7 โมง
เออ ชั่วโมงกว่า
นั่นน่ะสิแล้วก็เขาบอกว่ามีคนเนี่ยเคยมาสั่งถึง1,000 ชิ้นเลยทีเดียวเอาไปจัดเลี้ยงงานสัมมนาค่ะส่วนใหญ่นิยมซื้อก็ไปทานกับกาแฟกับโจ๊กอะไรเงี้ยในตอนเช้าเบสิกทั่วๆไปแล้วก็มีผู้ปกครองเนี่ยก็มาซื้อให้ลูกๆเนี่ยทานก่อนไปโรงเรียนด้วยนอกจากปาท่องโก๋ไส้กรอกแล้วคุณพี่เขาบอกว่าก็ยังไม่ทิ้ง
อืม เป็นมื้อเช้าได้อะ
รสดั้งเดิมนะที่แบบไม่มีไส้เนี่ยคุณพี่ก็ยังขายอยู่เหมือนกัน
อ่า original ของเขาอะไรแบบนี้
ค่ะอ่ะใครอยากลองชิมนะคะก็แวะไปกันได้ค่ะที่โกหลังตลาดเจ้าพรมนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขายทุกวันไม่มีวันหยุด 5:30เป็นต้นไปหรือจะโทรไปก่อนนะหมดหรือยังหมดหรือยัง
เออ กลัวหมดโทรไปจองก่อนได้ไหม
ได้เลยนะคะที่ 0927843481 นั่นเองค่ะ
เออไม่เคยเห็นจริงปาท่องโก๋ไส้กรอกเคยเจอแต่ครัวซองอะไรอย่างงี้นะ
อะไรแบบนั้นนะคะนี่ก็ไอเดียใหม่
เออแต่น่าจะอร่อยนะปาท่องโก๋ก็ชอบไส้กรอกก็ชอบรวมกันแบบนี้อร่อยเลย <chuckles> ใช่เลย
ฟินใช่ไหมคะชอบกินไส้กรอก
เอออะใครไปชิมแล้วมาบอกเราด้วยนะคะว่ารสชาติยังไงกันบ้างค่ะ